นี่คือ สิบหก บิต ยี่สิบสี่ บิต และ สามสิบสอง bit float อย่าถ่ายคลิปต่อ ถ้ายังไม่รู้ว่าเสียง สิบหก บิต ยี่สิบสี่ บิต และ สามสิบสอง bit float มันต่างกันอย่างไร เสียงพูดในคลิปอาจจะพังตั้งแต่ยังไม่ได้ตัดต่อ เวลาทุกคนอัดเสียงหรือใช้ไมค์ในการถ่ายคลิปจะมีคำว่า bit depth มันคือความละเอียดเสียงที่บันทึกลงไฟล์ พูดง่ายๆก็คือ สิบหก บิต คือเสียงเดียวกับที่ใช้กับ ซี ดี เสียงชัดแต่มีข้อจำกัดเรื่อง dynamic ยี่สิบสี่ บิต คือระดับมืออาชีพ เสียงละเอียดกว่า เก็บเสียงเบาดังได้ครบกว่า เหมาะกับงานคอนเทนต์ที่จริงจัง ส่วน สามสิบสอง bit float คือขั้นเทพต่อให้เสียง peak แตกเบาเกินไปก็ยังดึงกลับมาได้ในเวลาตัดต่อ เพราะมันบันทึกเสียงได้ข้อมูลกว้างมากๆ แต่ถ้าไมค์หรืออุปกรณ์ของทุกคนไม่รองรับ สามสิบสอง บิต มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร สรุปสั้นๆ มือใหม่ใช้ ยี่สิบสี่ บิต ก็เพียงพอแล้ว เสียงใสเก็บ dynamic ครบ งานจริงจัง ถ่ายข้างนอกเยอะ แนะนำเลย สามสิบสอง bit float ครบจบแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งปิดคลิปหนี ผมมีความลับจะมาบอก ไฟล์เสียง สามสิบสอง bit float มันจะถูกบันทึกอยู่ในตัวไมค์อย่างเช่น ไมค์ที่ผมใช้อยู่ ดี เจ ไอ Mic สาม มีระบบการบันทึกเสียงที่ สามสิบสอง bit float หรือจะเป็นไมค์แบรนด์อื่นที่สามารถบันทึก สามสิบสอง bit float ในตัว เราสามารถดึงไฟล์เสียงจากไมค์มา sync กับวิดีโอที่หลังได้เลย ส่วนเสียงที่บันทึกในกล้องหรือมือถือ ส่วนใหญ่จะเป็นไฟล์ ยี่สิบสี่ บิต ดังนั้นอยากได้เสียงคุณภาพมือโปรต้องรู้ว่ามันบันทึกอยู่ที่ไหนและ